แกล้งหมานะคะ ซีเล็ก
ซีเล็กอ่ะ
นุกนิกจ๋า นุกนิก มองแม่ก่อนลูก อ่ะ ซีเล็ก หวัดดีครับก่อน อ่ะ นี่ อ่ะ ซีเล็ก อ่ะลูก บอกมันหวัดดีก่ะลูก ลุกขึ้น ลุกขึ้นก่ะ
ซีเล็ก
ซีเล็ก บ่ต้องกิ๋นแม่ แม่เอาไว้ แม่เอาไว้
นี่
แม่หวัดดีหื้อมันเต๊อะ หวัดดี ซีเล็ก หวัดดี
หวัดดีก่อน
หวัดดี
หวัดดี หวัดดี
ซีเล็ก หวัดดี
อ่ะ อ่ะ
ซีเล็ก
อย่าเอาแม่
ซีเล็ก หวัดดี แม่เอาแมงมาผ่อก่อนแม่ แม่ แม่ กำไว้ กำไว้ ซีเล็กมานี่ อ่ะ อ่ะ หนมอ่ะ ซีเล็ก
เนี่ย
ซีเล็กมานี่เร็ว ซีเล็ก แม่ปิดประตู๋ <laughs> ซีเล็ก บ่มีแล้วแหนะ มานี่เร็ว เอ้ย เดี๋ยวลูก เดี๋ยว แม่อู้มันมาแม่ เดี๋ยวลูกแป๊บนึง นุกนิกดื้อแหมละนะ แม่อู้มาแพ่กะแม่ อู้มันแพ่กะ แม่อู้มันมากะแม่ อู้มันมาแจ้งๆ มันจะถ่ายได้จะแด่ แม่ผ่อกับควัดไปละ แม่อู้มันแล้ว อู้มันมา เดี๋ยวนุกนิก แม่เร็ว อู้มันมาแม่ เดี๋ยวลูก เดี๋ยวแม่เอา แม่เอา อุ๊บ อย่าร้อง แม่หื้อถ่าย อ่ะ กำ ลูก กำ กำ อ่ะ กำตวยแม่ กำนี่ เออ อ่ะ ถ่าย อ่ะ แม่เร็ว เร็ว อีแม่จ้า ลูก ฮะ ซีเล็ก มานี่ มานี่หนูแม่ ซีเล็ก เอามากิ๋นหนม เอาเร็ว อ้าว อ้าว ซีเล็ก ซีเล็ก ซีเล็กไปแล้ว แม่แอมเนาะ มันกั๋วแมงอันนี้ ยำอู้มันมาแหม เอาสต็อปไปก่อนยำ